สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศรีสิริช่วยถนอมจิต พวกเราเป็นตัวแทนมาจากชมรมศรีสมุทรศาสตร์ วันนี้พวกเราจะมาเล่าประวัติเกี่ยวกับวันวิทยาศาสตร์ เชิญรับฟังได้แล้วค่ะ หลอดทดลอง บีกเกอร์ เครื่องชั่ง กล้องจุลทรรศน์ ชามระเหย สามขา ตะแกรงลวด คีมกระจกนาฬิกา และอื่น ๆ หลายคนสงสัยว่าทำไมเราถึงพูดอุปกรณ์หรือเครื่องมือวิทยาศาสตร์ต่าง ๆ เหล่านี้ เนื่องจากในทุก ๆ วันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปี เป็นอีกวันหนึ่งที่มีความสำคัญในวงการวิทยาศาสตร์ วงการดาราศาสตร์ และวงการศึกษาของไทย เพราะถ้าย้อนอดีตกลับไปเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด จะเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สี่ พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง ที่ตำบลหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หลังจากที่พระองค์ทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาไว้ล่วงหน้า สอง ปี ต่อมาคณะรัฐมนตรีจึงกำหนดให้วันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ วันนี้พวกเราจะมาทำความรู้จักที่มาและที่ไปของวันวิทยาศาสตร์กันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปัทมวรรณ ช้างศิลา วันนี้หนูจะมาเล่าประวัติเกี่ยวกับวันวิทยาศาสตร์กันค่ะ ประวัติวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ รัฐบาลไทยกำหนดให้วันที่ สิบแปด สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ เนื่องจากวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชดำเนินทางชลมารคและสถลมาศ ทอดพระเนตรสุริยุปราคาเต็มดวง ที่ทรงคำนวณพยากรณ์ไว้สองปี ว่าจะเกิดขึ้นในวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนสิบ ปีมะโรง สัมฤทธิศก จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ โดยจะเห็นชัดเจนที่สุดที่หมู่บ้านหัววาน ตำบลหว้ากอ อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปยังปราณบุรี และลงไปยังจังหวัดชุมพร จึงโปรดเกล้าให้เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุนนาค ไปสร้างค่ายหลวงและพลับพลาที่ประทับ โดยมีคณะนักดาราศาสตร์จากประเทศฝรั่งเศส และเซอร์แฮร์รี่ ออต เจ้าเมืองสิงคโปร์ ไปร่วมสังเกตการณ์ด้วย ผลการคำนวณสุริยุปราคาของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแม่นยำมาก โดยเซอร์แฮร์รี่ ออตได้บันทึกเหตุการณ์ไว้ ต่อมาหม่อมหลวงปิ่น มาลากุล ได้แปลเป็นภาษาไทยในงานหว้ากอรำลึก ณ ท้องฟ้าจำลอง กรุงเทพมหานคร เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ว่า พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระสำราญมาก เพราะการคำนวณสุริยุปราคาของพระองค์ถูกถ้วนที่สุด ถูกถ้วนยิ่งกว่าที่ชาวยุโรปได้คำนวณไว้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงบุญรักษาพุทธพงศ์ วันนี้หนูมาเล่าประวัติวันวิทยาศาสตร์ค่ะ สมาคมวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ มีแนวคิดว่าน่าจะถือเอาวันที่ สิบแปด สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ต่อมาวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า คณะรัฐมนตรีได้มีมติเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และกำหนดให้วันที่ สิบแปด สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ นอกจากนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ดำเนินการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติขึ้นเป็นครั้งแรก ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม โดยได้รับความสนใจทั้งจากภาครัฐ เอกชน และประชาชนทั่วไป จึงทำให้คณะรัฐมนตรีได้เล็งเห็นความสำคัญ ดังนั้นเมื่อวันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดำเนินการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ขึ้นเป็นประจำทุกปี ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม วันนี้พวกเรามีข้อคิดเกี่ยวกับวันวิทยาศาสตร์มาฝากเพื่อนๆค่ะ วิทยาศาสตร์สร้างเด็กไทยในอาเซียน พร้อมจะเปลี่ยนอนาคตที่สดใส พร้อมจะสร้างอนาคตประเทศไทย พร้อมก้าวไกลล้ำหน้าสู่สากล ขอบคุณค่ะ